ปลูกทุเรียนยังไงให้รอดตายได้กินได้ขายอยู่ได้สบายในอนาคตครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีกันอีกครั้งในช่องเกษตรยุคใหม่ปลูกอะไรดี Channel พบกับผมนะครับในช่องที่จะมาร่วมนะครับถ่ายทอดเกร็ดความรู้แก้ไขปัญหาเรื่องการเกษตรและสร้างแรงบันดาลใจให้พี่ๆวันนี้ผมก็อยู่ณสวน PP&T โคโคนัทณนายูงจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็น สวนของผมเองนะครับสวนของครอบครัวนะครับที่ร่วมการบริหารจัดการ ผมและภรรยา2ท่านนะครับทำเองทุกอย่างปลอดสารเคมีไม่ใช้สารเคมีนะครับทำแบบอินทรีย์ด้วย2มือของเรานะครับบนพื้นที่33ไร่ในการบริหารจัดการนะครับในคลิปนี้ EP นี้ก็พี่ๆหลายท่านถามผมเข้ามาว่าปลูกทุเรียนยังไงให้รอดนะครับผมปลูกทุเรียนยังไงให้มีโอกาสได้กินได้ทานหรือบางครั้งอาจจะได้ขายนะครับในอนาคตส่วนผมก็วันนี้ก็จะมาถ่ายทอดหรือมาเล่าเรื่องของทุเรียนในสวนของผมนะครับแบบ คร่าวๆแบบคร่าวๆนะครับแล้วก็เป็นการปลูกทุเรียนในวิธีของผมใน ภาคอีสานซึ่งผมไม่ได้ฟันธงว่าปลูกโดยวิธีของผมจะรอดหรือถูกต้องถูกตามหลักวิธีการแต่ผมนำ สวนที่ผมทำมาแล้ว ปลูกมาแล้วและ เห็นต้นที่พี่เห็นอยู่ในณขนาดนี้นะครับว่าบางทีที่ผมพูดไปสิ่งไหนอาจจะถูกต้องพี่ก็เก็บไปใช้และสิ่งไหนพี่อาจดูว่ามันไม่ใช่พี่ก็ปล่อยมันผ่านไปนะครับเป็นการถ่ายทอดเกร็ดความรู้นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ณสวนนะครับตอนเช้าวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2563 วันนี้ผมก็มาให้น้ำกับทุเรียนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าแล้งแล้วเข้าสู่หน้าแล้งครับแต่สวนผมยังเขียวนะครับ ในรอบนี้ผมยังไม่ตัดหญ้าเพราะผมรู้ว่าเข้าสู่หน้าแล้งถ้าตัดหญ้าเร็วเกินไปก็จะทำให้พืชที่คลุมดินทำให้น้ำมีการระเหยตัวไปเร็วหน่อยนะครับทำให้พื้นที่เราก็จะเกิดความแห้งแล้งผมเลยปล่อยให้สวนรกครับแล้วก็ค่อยๆให้เขาตายไปนะครับในส่วนที่อยู่ ในส่วนของกลางสวนนะครับแล้วก็จะยังไม่ตัดนะครับให้เขาคุมไว้อย่างนี้แหละครับอาจจะดูไม่สวยงามนะครับแต่ก็ทำให้มี ผลดีกับสวนของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นพวกจุลินทรีย์พวกสิ่งมีชีวิตต่างๆก็พออยู่ได้นะครับในหน้าแล้งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปถือกล้องเองนะครับเพื่อจะได้ เป็นคนถือกล้องพาพี่ๆดูบรรยากาศในสวนนะครับวันนี้เอาแค่ทุเรียนก่อนเพราะว่าสวนผมน่ะปลูกหลายอย่างนะครับเป็นสวนทดลองไม้ผลซึ่งผมกับภรรยานำมาปลูกไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นพืชหลักนะครับทุเรียนประมาณ100กว่าต้นมะพร้าวก็400กว่าต้นนะครับซึ่งสวนนี้ครับเริ่มต้นทำมา2 ปี 2 ปีกับอีก11 เดือนเต็มกับวันนี้ครับผม พี่ๆส่วนมากจะถามผมว่า ต้นทุเรียนต้นนี้กี่ปีมะพร้าวต้นนี้กี่ปีทุกอย่าง2 ปี 11 เดือนครับถ้านับตั้งแต่วันปลูกถึงวันนี้นะครับมะพร้าววันนี้ก็ได้ทานไปแล้วใน EP เมื่อกี้ผมก็พาแม่บ้านไปปอกมะพร้าวทานดูแล้วครับมะพร้าวน้ำหอมก็รสชาติใช้ได้ส่วนตอนนี้ก็จะพาไปดูสวนทุเรียนนะครับการให้น้ำของผมนะครับเช้านี้นะครับผมขออนุญาตถือกล้องเองนะครับผม เช้านี้ก็บรรยากาศตอนเช้านะครับก่อนไปทำงานนะครับ ซึ่งเราก็มีงานประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็มาให้น้ำการให้น้ำผมก็ใช้วิธีปั่นน้ำนะครับ จากบ่อน้ำด้านนู้นนะครับ ผมใช้บ่อเป็นบ่อขุด แล้วก็ ปั่นขึ้นมาส่งมาตามท่อ PVC นะครับ แล้วก็ส่งให้กับทุเรียนนะครับ ก็จะเห็นไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าผม นี่ครับประมาณนี้นะครับก็จะให้แค่เขาประคองให้เขาอยู่ได้นะครับ เพราะว่าให้เขาไม่ตายให้เขาไม่ขาดความชื้นนะครับ การเจริญเติบโตของทุเรียนในหน้านี้ก็จะไม่ได้โตขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็ประคองให้เขาไว้นะครับ เพื่อให้เขาอยู่รอดได้แล้วก็โตได้ในช่วงฤดูต่อๆไปนะครับ ก็จะสังเกตนะครับ ของผมก็จะยังเขียวอยู่นะครับเพราะเราก็รักษาความชื้นแล้วก็ให้น้ำให้เขานะครับ ก็ไม่ต้องให้ถึงขนาดว่า ดินเละนะครับ ผมก็ให้ประคองเขาให้ดินพอชุ่มชื้นนะครับ ให้เขาอยู่ได้นะครับ ในช่วงหน้าแล้งนี้นะครับ ผมก็ในส่วนนี้ก็อยู่ประมาณ101ต้นนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ก็มีต้นโตมั่งนะครับ โตมั่งเล็กมั่งนะครับ ก็ส่วนมาก ก็จะเป็นการบริหารจัดการด้วยมือนะครับ อย่างแต่ละต้นอ่ะ ผมไม่เคยใช้สารเคมีเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ได้พ่นสารเคมี แม้แต่แมลงก็จะสังเกตเห็นว่าใบของผมก็จะมีขาดมีแหว่งมั่ง ผมใช้วิธีการเดินสำรวจแล้วก็ ทำลายแมลงนะครับ ที่เขามากัดแทะ ซึ่งบางทีผมก็ <laughs> ดูไม่ทัน บางทียอดส่วนมากจะเห็นว่ามันอยู่ในระดับสูงเกินกว่าสายตา ผมก็จะ โดนแมลงเขากัดแทะไปแล้วก็หักไปนะครับ เป็นการตัดยอดคุมยอดโดยธรรมชาติด้วยซ้ำนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยน้ำหอมที่ผมปลูกไว้ระหว่างต้นทุเรียนนะครับ ทีแรกก็ปลูกเพื่อให้ร่มเงา แต่หลังๆนี่เขาก็เป็นรายได้เสริมอีกรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ เพราะกล้วยหอม ขออนุญาตครับเมื่อกี้พูดผิดไม่ใช่กล้วยน้ำหอม กล้วยหอมทองนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ทุเรียน ก็อย่างที่ผมบอกก็แหละครับ2 ปี 2 ปีกับอีก 11 เดือน ก็ต้นของเขาก็โตพอสมควรนะ มีหลาย ๆ ท่านบอกว่าไม่อยากให้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับกลัวว่าเขาจะเป็นเชื้อรา แต่ผมปลูกมา 2 ปีกว่านี้ผมก็ มีใช้มูลโคนะครับ มูลวัวที่เขามาขายขี้วัวแห้ง ที่เขาผ่านการรู้สึกเขาจะหมักเอาแก๊สอะไรไปแล้วแหละ ก็ไม่ได้ใส่แบบสดๆนะครับ แล้วก็ขี้ไก่แต่ผมก็ใส่บางๆนะครับโรยรอบทรงพุ่ม แล้วก็สังเกตดูต้นเขานะครับ ว่าเขามีอาการผิดปกติไหมใบเขาเหลืองไหมเกิดเชื้อราไหมก็ผ่านไปนะครับ2 ปีกว่าๆกับ 3 ปีก็เขาไม่เป็นอะไรนะผมว่าเขาก็สวยงามดีนะครับ ในส่วนของต้นทุเรียน ก็หลายต้นนะครับ ก็ดูสวยงามดี แต่ว่าปัญหาอีกอย่างหนึ่งของผมอะตอนผมทดลองปลูกนำทุเรียนมาปลูกอะผมได้เอากล้วยมาปลูกเพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยง โดยผมแบ่งเป็น2โซน โซนด้านขวามือเนี้ยผมใช้กล้วยหอมทอง เพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงกับเขา ก็ผ่านไป2 ปีกว่า ทุเรียนก็โตดี แล้วก็กล้วยหอมทองก็เขาก็ไม่ได้ขยายกอมากเท่าไหร่ก็ได้ผลผลิตจากกล้วยหอมทองด้วย ทุเรียนก็โตด้วย ก็พึ่งพาอาศัยกันได้นะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอคือในโซนของกล้วยน้ำว้านู่นอยู่ด้านนู้น ผมมาปลูกให้เป็นพืชพี่เลี้ยงปลูกพร้อมกัน ผ่านไป2 ปีกว่านะครับ ทุเรียนก็เริ่มโตมั่ง แต่ว่ากล้วยน้ำว้าโตกว่าทำให้ <coughs> ต้นทุเรียนที่ปลูกอยู่ในร่องของกล้วยน้ำว้าจริงๆอ่ะ เขาก็ต้องการแสงแดดทำให้เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับดู ด้านนู้นนะครับกล้วยน้ำว้าเป็นดงเลย ผมก็คิดว่าชาวบ้านบอกว่าปลูกกล้วยน้ำว้าไปไม่เกิน ปีกว่าๆเขาก็จะตายพายืนต้นตาย นี่ปีที่3แล้วครับเขายังไม่ยืนต้นตายเลยสุดท้ายผมคงต้องได้ใช้วิธีการกำจัดออกไม่ตัดทิ้งก็คงต้องใช้รถแบ็คโฮมาขุดออกนะครับก็ประมาณนี้ก็จะเห็นว่าก็มีกิ่งตายมั่งนะครับก็มี นี่แมลงเยอะเลยครับในสวนผมนะสิ่งมีชีวิตเจอเยอะกบเขียดบางครั้งงูก็เยอะเพราะว่าเราไม่ใช้สารเคมีเมื่อมีแมลงมีกบมีเขียดงูก็ตามเข้ามาแต่ก็เป็นผลดีนะครับให้สิ่งมีชีวิตเขาอยู่ได้ต้นไม้ก็อยู่ได้ <coughs> ก็เป็นการถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับแต่ที่นี้ผมไม่ใช้สารเคมีบางทีปุ๋ยเคมีก็ผมรู้สึกว่าเขาจะแรงไปนู่นครับในโซนนู้นน่ะที่ผมปลูกกล้วยอะไรนะ กล้วยน้ำว้าเป็นพืชพี่เลี้ยงกลายเป็นว่าตอนนี้ก็ก่อปัญหาให้ก็คือกล้วยน้ำว้าเขาโตไม่ยอมหยุดแต่ว่าก็มีข้อดีก็คือกล้วยน้ำว้าเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นผลกล้วยเครือใหญ่มากแต่ละเครือก็เครือใหญ่มาก ใบก็ใช้ประโยชน์ได้แต่ว่าจุดประสงค์หลักจริงๆเราต้องการปลูกทุเรียนเราไม่ได้ปลูกกล้วย กล้วย3 ปีแล้วเราก็ต้องการจะให้ทุเรียนโตบ้างนะครับก็จำเป็นต้องทำลายนะครับเดี๋ยวสักหน่อยผมก็ต้องได้ทำลายเข้ามาทำลายกล้วยน้ำว้าก็มีพี่ๆหลายคนบอกว่าอย่าไปทำลายมันเถอะเพราะว่ากล้วยที่อื่นมันปลูกยาก กว่าผลก็โตสวยน่าเสียดายแต่ว่าก็คือวัตถุประสงค์ผมหลักๆอ่ะผมต้องการจะปลูกทุเรียน ผมปลูกกล้วยน้ำว้าเพื่อเป็นพืชพี่เลี้ยงก็จำเป็นนะครับก็คงตกสุดท้ายก็คงได้ทำลายนั่นแหละ ครับผมก็ผมไม่ได้มาเล่าเรื่องว่าปลูกทุเรียนยังไงแบบ ขุดหลุมยังไงปลูกยังไงนะครับเอา EP ต่อไปซึ่งผมกำลังจะบอกว่าวันนี้ทุเรียนนะครับผมบางทีในอีสานก็พอปลูกได้ใช้วิธีการเอาใจใส่ไม่ใช้สารเคมี ก็รอดนะก็รอดนะผมดูจากต้นอ่ะบางต้นอ่ะผมว่า3 เมตรกว่าน่าจะได้แล้วบางต้นเกือบจะ4 เมตรอย่างต้นเนี้ยใบเขาก็เขียวสวยนะ ผมบอกว่าปลูกทุเรียนอีสานไม่รอดไม่เล่นยาไม่รอดมันก็รอดนะแต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่า ผมจะติดผลผลิตหรือยังไงเท่าไหร่ก็ดูกันอีกต่อไปยินดีนะครับยินดีถ่ายทอดความรู้และเก็บความรู้ต่างๆบางทีผมเล่าใน วิดีโออ่ะ ผมก็ไม่ใช่วิทยากรมืออาชีพผมก็เล่าไม่หมดแต่ถ้าพี่ๆสงสัยเรื่องไหนโทรมาถามหรือคอมเมนต์มาถามกันได้นะครับไอ้สิ่งไหนที่ผมทำไปผมก็จะเล่าให้ฟังส่วนผิดถูกพี่ต้องไปพิจารณาเองว่ามันจะปรับใช้ได้กับสวนของพี่ไหม ส่วนของผมอ่ะ2 ปี 11 เดือนพี่ๆก็จะเห็นว่าได้ประมาณนี้แหละนะครับกับในโซนของสวนทุเรียน ยังมีสวนมะพร้าวน้ำหอมนะครับที่ถัดกันออกไปอยู่ด้านหน้า นะครับผมว่าไงแม่ภรรยาเรียกแล้ว สงสัยเขาเจอต้นละนี่ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ย2 ปีกว่าๆนะครับก็ต้นใหญ่แล้วภรรยาเขาเรียกไม่รู้มีอะไร แต่ก็มีบางต้นที่ไม่โตนะผมไม่ได้ปลูกแล้วมันก็สวยทุกต้นอย่างต้นเนี้ย เขาตายเหมือนกันด้วยสาเหตุก็ผมก็ต้องหาสาเหตุว่าเขาตายเพราะอะไรแล้วผมก็นำมาปลูกใหม่อันนี้เพิ่งได้ปีเดียวหนูเทียบกับต้นเก่าของเขา <coughs> 2 ปีกว่า เนี่ยบางต้นก็โตบ้างไม่โตบ้างนะครับแต่ก็โดยรวมก็ใช้ได้ดูแม่บ้านเขาเรียกอะไรก็สวนทดลองไม้ผล ก็ผมทดลองทุกอย่างละไม่ว่าจะเป็นเกาลัด ลองกองมะนาวคาเวียร์ทุกอย่างผมปลูกทุกอย่างแล้วนี่อะไร
กำลังออก
อ๋อแม่บ้านเขาเรียกมาดูอ๋อเขาบอกว่าจะเล็งปิงที่เขาปลูกไว้อะ ออกลูกแล้วอันนี้ก็ คนที่ชอบทานเปรี้ยวๆเดี๋ยวนะ นี่พ่อดูตรงนี้อยู่
กำลังออกดอกเต็มเลยนะ
ก็คนที่ชอบทานเปรี้ยวเขาก็จะปลูกเนี่ยแม่บ้านผมชอบทานเปรี้ยวเขาก็
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
เอามาปลูกแล้วก็ได้ผลนะปีแรกก็ได้ทานเลยสำหรับสายเปรี้ยวแต่ผมไม่ค่อยชอบเปรี้ยวเท่าไหร่เป็นผู้ชาย กินทีไรท้องเสียทุกทีแต่แม่บ้านเขาชอบ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเราลองมาปลูกทุกอย่างอย่างนี้อะโวคาโดโตทุกอย่างนะก็สวยใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็ผมบอกแล้วว่าสวนผมตั้งชื่อว่าสวนทดลองปลูกไม้ผลอันไหนที่ผมชอบกินหรืออันไหนผมคิดว่ามันเป็นไม้ผลที่มันพอปลูกได้ผมก็นำมาทดลองปลูก แล้วดูว่าต้นไหนที่เหมาะกับพื้นที่ของเราอย่างทุเรียนนะครับนี่ต้นนี้ก็ ถ้าผมดูอย่างเงี้ยถ่ายเองมันก็ดูไม่โตแต่ถ้าแม่บ้านมายืนหรือคนมายืนเทียบอ่ะต้นนี้สูงเกือบ4 เมตรแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ2 ปี 11 เดือน แต่ว่าไม่ใช่ว่าผมซื้อต้นโตมาปลูกนะต้นที่ผมซื้อมาปลูกอ่ะ นี่ไม่เกินเนี้ยไม่เกินท่อน้ำเนี่ย ประมาณสัก120 ถึง 150 บาทในราคาต้นที่ผมซื้อมาปลูกในตอนนั้นนะครับต้นเล็ก ก็เอาเป็นว่าปลูกแล้วเอาใจใส่เขามาดูเขาประจำ คิดว่าปลูกทุเรียนปลูกไว้ตามหัวไร่ไปนาปลูกไว้แล้วก็ สักเดือน2 เดือนไปดูครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเหมือนพืชชนิดอื่นไม่ได้ทุเรียนก็คงต้องเอาใจใส่พอสมควรนะครับ ถึงจะรอดให้เราได้ทานได้นะครับผมของผมก็ดีหน่อยคือเราอยู่ใกล้บ้าน เราที่ทำงานเรานะครับแม่บ้านก็ทำงาน ประจำอยู่ก็รับราชการก็ที่ทำงานก็อยู่ใกล้บ้านเราจึงมีเวลามาดูแลเขาได้นะครับ ก็ทุกอย่างอ่ะ ได้ขายหมดเลยนะถ้าจะขายแต่ที่นี่เราก็เน้นแบ่งปันกินเหลือกินขายนะครับก็กล้วยหอมมาปลูกเป็นพืชพี่เลี้ยงเขาก็ออกลูกเยอะนะเห็นไหมถุงดำๆผมห่อไว้ ส่วนมะพร้าวเนี่ยก็เริ่มให้ผลผลิตแล้ว33 ไร่บริหารจัดการกันอยู่2 คนใช้แรงงานเราเองนะครับผมทำได้พี่ๆก็น่าจะทำได้นะครับผมวันนี้ก็พามาชมสวนนะครับแล้วก็มาดูทุเรียนในโซนของทุเรียนเดี๋ยว EP หน้าผมก็จะถ่ายให้ดูว่าปลูกยังไงมาสาธิตการปลูกให้ดูว่าผมปลูกยังไงถึงเป็นอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ในเจาะจงถึงรายละเอียดส่วน EP นี้นะครับกับสวน PPNT Coconut วันนี้รกหน่อยนะครับผมก็ ก็ผมคงไว้นะครับคงหญ้าไว้เพื่อให้คุมหน้าดินเพราะเดือนนี้มันก็จะเข้ามันเดือนธันวาแล้วนะครับปกติมันจะแห้งแล้งแล้วแต่ผมก็พยายามรักษาความชุ่มชื้นไว้นะครับที่อื่นเขาแห้งแล้งกันหมดแล้ว นะครับผมก็ EP นี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะมันจะยาวไปนะครับอย่าลืมนะครับกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจ และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนะครับคำพูดไหนที่ผมพูดแล้วมันไม่ถูกต้องพี่ก็ไม่ต้องเก็บไปแต่อันไหนที่เป็นประโยชน์พี่ก็เก็บไปนะครับอย่าลืมติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับผมกับสวน PP&T โคโคนัทณนายุงจังหวัดอุดรธานีสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ขอบคุณครับ